เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่หัวแรกไปแล้ว
อะไร
หัวที่สองกำลังจะมา ไม่ตาย
เฮ้ย
ตายไม่ได้หัวแต่หัวที่สองมาแล้ว
โอ้
เอาไงหัวสุดท้ายของเรา
เอาเป็นเปิดนี่แหละเปิดหา
สวัสดีครับวันนี้มาทำเซิร์ฟไอ้อ้วนเนาะไอ้อ้วนแซด เป็นตอนนี้เป็นสงครามแสนกันแล้ว
อ่าเลขสองตัวครับ
สงครามแสนสงครามแสนเออแสนตอนนี้ใช้แม็กธรรมดาครับแต่ว่าต้องไป craft เอานี่นะ ปกติใช้แม็กอันนี้เนาะ ซึ่งแพงเหี้ยๆตอนนี้ใช้แม็กที่นี่แหละแต่เราต้อง craft มากันนะครับซึ่งอยู่ในตู้เลย เดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมตัดไปตอนนี้นะครับตัดไปตอนผมตัดภาพให้ดูแล้วกันว่า craft ใช้อะไรบ้างไปจึ๊บ นี่นะใช้ประมาณนี้เลย ลองดูดูกันครับ
โอ้ยน้ำพี่หมด
เออไปราคามาร้อยกว่าบาทนะครับเกือบสองร้อยอ่ะถ้าคนขายอ่ะร้อยกว่าบาทประมาณนี้ ไปชมคลิปด้วย
เฮ้ยที่เองไม่เข้าเลยว่ะ
โคตรเยอะ
ยิง เปี้ยง ปาบปาบ
เฮ้ย เออ
โอ้โหเหี้ยทึกชิบหาย
แล้วกูไหวไง
ไหวชิวใช่ไหมพี่อาร์ต
เฮ้ยเฮ้ยต้องการเพื่อนครับ
เดี๋ยวจะตายแล้วครับ <laughs> ตอนนี้
พี่โดนแล้วผมใส่หัวตัวหัวตัวแท้แล้วอันเนี้ย
แตกหนึ่ง แตก
แล้วกระเป๋าอีกอะ
ไม่ต้องเสียดายแม็กแล้วนะครับตอนนี้
กระเป๋าโลเพ
ปกติเราต้องเสียดายเนาะ ตอนนี้ชิวๆตอนนี้ชิวๆหมุนยิงอ่ะ
อืมเสียดายที่ แต่ถ้าซื้อหนัก
ไม่ต้องเสียดง
นี่เสียดาย
ก็เสียดายดอลลาร์
เสียดายแล้วครับ
ดอลลาร์ครับ
เสียดายดอลลาร์แทนนะตอนเนี้ย
เสียดาย อืมเสียดายดอลลาร์แทนแล้วแพง
ตอนนี้เสียดายดอลลาร์แทน ดอลลาร์โคตรแพง ดอลลาร์ต้องฟาร์มเอานะครับแต่สามารถใช้
อืม
จี ซี แลกได้แล้วก็แตกไปหนึ่ง
เดี๋ยวที่ ยังไงโอ้โหฟิว
เซริว
หล่นไป เฮ้ย
เร็วปั๊บ
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
แตกโง่ครับ
เอื้อ
อืม
โง่คนนี้โง่เนาะ
โอ้โหร้องโง่ในไอ
เฮ้ย
<laughs>
เวน กูก็มืดเหมือนกันนะเน่
อย่าเอ้ยอย่า
ไม่เป็นครับ
ยี
แตกไปแน่โอ้โหโคตรคมอ่ะ
พี่นนท์ พี่นนท์พี่นนท์ ร่วมมือร่วมใจกันลอยยาดไป
มาเถอะครับมาครับมาเถอะครับ
เอาดิ
ชิวอยู่แล้ว
ชิว
อ่าชิวอยู่แล้วพี่รับตีเลยอย่างนั้นน่ะผมพาเสิร์ฟเลย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไป
อยู่ไหนวะ
ครับ เฮ้ยชิ้นนี้คม
ไอ้เหี้ย
นี่นี่นี่
แตก
ยิงจังเลยเว้ย
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่พี่นนท์
เฮ้ยเฮ้ย
ไปน้องเอาไป
เฮ้ย
นี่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 
เฮ้ย
โอ้แต่ละคน
ฮ่
เหี้ย
แตก
า อ่อนให้อ่อนให้ไปตัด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 
โคตรชิวอ่ะพี่นนท์
นะครับมาต่อกันเลยมาต่อกันเลย
หัวตัวถึกมาก
โคตรมัน
โคตรมันโคตรมันหาซื้อกันได้นะครับตามตามกงตามกลุ่มเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ข้างล่างเนาะกลุ่มซื้อขายไอ้อ้วน
ตัวจะคราฟก็ได้
ก็บอกแล้วประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ปกติเซิร์ฟนี้ใช้แม็กเปลืองนะครับ
เอ๋
นี่หัวสอง
ไอ้ไก่มาไก่มา
ถึงของจะ
เฮ้ยไก่มา
ถึงของจะไม่ตกแต่มันครับ
ไก่มา
ปกติปกติเซิร์ฟไอ้อ้วนต้องเสียเสียแม็กยิงนะครับ ต้องแบบ เสียทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว แต่เช่นเนี้ยโดนกูล็อกหัว
เนี่ย ยี่สิบคิวแล้วว่ะ
แล้วไม่ใครไหวกับกูอ่ะ
แล้วทำไม ไอ้ ทีม ไอ้นี่ที่ขอไอ้ค้างวะ
แตกครับ ชิวอยู่แล้วชิวอยู่แล้ว
แตกดิ แตกหนึ่ง
ฟิวไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
เออ
โง่แต่กูไม่ได้ยิงนะครับ
เย้ยสิบคิวกู
แตก
พี่ล่ามันในอาร์ตไม่ได้ตึงพี่พี่นนท์
ไม่ได้ตึงเลย
ก็ลองดูครับลองดู
อืม กระจอก
แตก
คือเฉยๆอ่ะยิงไม่เข้า
เฉยๆครับ
มันก็ถึกไอสัตว์ มาดิครับ
เฮ้ย
หัว
เฮ้ย ช่วยกู
ครับ
ครับเอ๊บเอ๊บเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนจากไหนอะ
ครับอู้ ครับ
คันหัววะ
เอ๊บไอ้เหี้ยเอ้ยกูมืด
ครับอ่ายังไม่ใช่
ไปไหนแล้ววะ
เพื่อนเดี๋ยวกูช่วยเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยกูช่วยยิงมึงอ่ะ
มาดิ มาดิ เชนโง่
เฮ้ยเฮ้ยกูมืดกูมืด
โอ้ย
นี่ไง หัวสองไอ้ควายกระจอกแล้วอย่ามาขอจบทีหลัง
เออ เยอะ
นี่
ไม่ได้เก่งครับ
เอออย่าขอจบเออเอออย่าอย่าขอจบ
สะบัด เฮ้ยยิงไม่โดน นี่ไงหมุนยิง
อุ้ย
โอ้ เฮ้ย
ยังไม่ตายเลยนะครับ
กูยิงกูหลุดเลยอ่ะ เอาโดนแบน
ฮะ
คุณตึงเกินไปมันบอกเงี้ยมันเลยแบน
โอ้โคตรกระจอก
โอ้ยเยอะ
กูว่าโคตรตึงแล้วแหละ
<laughs>
นี่ไง <laughs> นี่เอ้ยไม่ตายโคตรโปร
เฮ้ย เฮ้ย
เห็นยังความถึกอ่ะ
เฮ้ยแม็กหมด
ก็ไม่ถึงเท่าไหร่นะครับ เอ้ย
นี่ใช้หัวตัวหมูไปเล่น roleplay ครับ
นี่ไง นี่ไง โอ้โหสิบเก้าคิวชิวๆอ่ะดูไปชิวๆนะครับดูเพลินๆ ไม่มีคลิปจะลงละ
นั่งเดี๋ยวเข้าไปดูไป บอกคนดู
ใครใครทานข้าวอยู่ก็ขอให้กินอย่างอร่อยอร่อยนะฮะ
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยเยสพี่นนท์สวัสดิ์
นี่ไงไอ้ที่ไก่บอส
<laughs> พี่นนท์สวัสดิ์ไม่โดน
แตก
นี่ไงมาดิ
แยะ
มาดิ
เฮ้ย
ไม่ได้เก่งอ่ะ
อะไรอ่ะเฮียโกงเฮียโป
ฮะ
โห
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่เปรี้ยวนะไอ้เหี้ยไอ้
<laughs>
อะไรวะ
วัดวัดวัด
อยากโดนลุมซ้ำเซิร์ฟ
ไม่ใช่ไอ้ครับเต้ยเล่นเองตัวตึงอ่ะพี่บอส
โอ้โคตรกระจอก เขาไม่รู้จักมึงหรอก หยอก
รู้เฮีย
นี่ไง
น้อยแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กะหรี่ยัด
นี่ไง แล้วมึงเอากูตายไปล่ะ แล้วมึงเอากูตายไปล่ะกูวัดสุดอะ
เออ
เนี่ย เนี่ย
ยิงไม่เข้าครับ
เข้าครับเข้าครับอย่าอ้างครับ <laughs> ตาย
ใครไอ้แบงค์เหรอ
ไอ้แบงค์เฉย
บอกเต้ยเล่นเต้ยเล่น
อ๋อ
ไอ้แบงค์ไปอาบน้ำเลยแท้
เต้กระจอกเต้กระจอก
เฮียเอ้ย
ปั๊มน้ำวิ่งต่อยปั๊มน้ำวิ่งเลยนะ
แบงค์อาบน้ำเนี่ย ลบ
นี่ไงพี่บอสแตก
เฮ้ยครับ ลากหัวคมคมลากหัวคมคม
อ๊บ
ลากลากหัวคมคม
เหี้ย
นี่ไง โอ้โหโคตรคมอ่ะ
อ๊บมืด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 
โอ้โหเต้ยรวยเกินเหี้ยของแท้
เต้เลยเกิน ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเต้ไม่ต้องพูดไม่ต้อง
เฮ้ยเต้ยอยู่ไหนกูเรียกเต้ยก่อนเต้ยอยู่ไหนมึงหาเต้ยดิ ไอ้สัตว์
เอ๊ะ
นี่ไงเบื่อแนววะเบื่อแนววะ ไม่เบื่อหรอก
จะเอาอย่าง
พี่จะหาผมทำไมฮะผมอยู่นี่พี่ผมอยู่นี่
เอาใจเอ้า <laughs> เอ้า ไม่ใครเอาผมลงเลยนะเพราะผมโหดมาก ใครเอาลงให้สิบบาท หยอกหยอกหยอก
หาซองเขียวครับหาซองเขียวหรือซองไม้ก็ได้
เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า
สัตว์เอิร์ธไอ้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 
<chuckles>
พวกนี้คลิปพี่อาร์ตอย่างนี้เลยเหรอพี่
เหี้ยแม่งลุมกูเว้ยมันลงมามึงลงมาพี่ลงลงมา
เฮ้ย ไม่ตายเลยเต้ย
ยิงแน่
เฮ้ย
จอกวัด
เวทแค่
ไหนกูสวนอะ
แล้วมันเป็นไรเต็มที่ขอดูไม่ได้มีค้างอะพี่อาร์ต
ไหนกูสวนอะ เฮ้ย
โอ้โหเฮียกี่ตัว
เฮ้ยยากูหมด มาดิแล้วกูไม่ตายได้ถ้ายากูหมดอะ เฮ้ย ตัดทึบ
ยามมาตุนละครับ
เฮ้ยไม่ตาย
พี่บอสโดนพี่บอสโดนยิงอย่างงงไงเหี้ย
เออหนี
ไม่ตาย
เฮ้ยพี่นนท์ยิงไอ้ยิงไอ้เหี้ยกบฏ
ฮะ
ไม่ตาย
ไปรับตีรับตีไอ้เหี้ยกบฏไอ้เหี้ยกบฏมันอยู่ไหนอะ
ตายไปเด้
สัตว์ไอ้ไอ้เต้ยไอ้เหี้ย
เนี่ยตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ย่าเอาเวลาก่อน
เฮ้ยมันมีแก๊งอาร์ต
ทำไม
มันมีแก๊งมันมีแก๊ง
โอ้มันเอากูไม่ลงพวกมึงรับมัดรวมกันมามา
แตก
โห
แตกแก๊งมันแตกแก๊งแก๊งมันแตกกูหมดแน่
มัดรวมกันมาเลย มัดรวมกันมาเราเราจะไปตั้งแต่
แตกสอง
เราจะไปตั้งแต่แบบใครใครสู้กับเราไม่ได้นะครับ
แตกสาม
ใครสู้กับเราไม่ได้ก็ไปเลยนี่หัวไปเดียว
เฮ้ยพี่พี่นนท์ มันจะแตกไหมพี่มันจะแตกแล้ว
เอาลงเหรอ
อู้ยอาร์ต <laughs> มึงดูมันถามกระบอกยืนเล็งมืออะ
เอาลงเหรอ โอ้โห เอาลงเหรอ
ชิวๆที่โนดาบ
เอาลงเหรอ ตัวละเม็ดอ่ะเพราะว่า
อีแม็กหมดเฉยๆนะไอ้เหี้ย
อะไรครับอะไรครับอะไรครับไม่ตายหรอก
พี่นนท์พี่นนท์ จะตายแล้วพี่แตก
ว้า เชื่ออะไรวะ
ใหม่โคตรเยอะ
คนจะหมดแล้วนะครับเราจะได้ปิดคลิปกันละ
ไม่หมดเลย
แต่ก็นั่นแหละครับคิวเยอะที่สุดในโดนดรอปเนาะ
เยอะอยู่
ยิงจนคนแบบไม่ยิงแล้วอ่ะดิสหมดละ
เออ อ่าเป็นไงเขาเรียกว่าดักหัวนะครับอย่างเงี้ย นี่ไงเม็ดเดียวพอ
อุ้ย
อุ้ยชื่อเกือบแตก ปั๊มยาเร็วใช่ไหมใช่ไหม ทุกคนก็จะงงเหมือนกันว่าผมปั๊มยาเร็วมาก
หัวสอง
อ้าวงง <laughs> งงไว้ดับงงไว้ดับ <laughs> หัวสองไม่ตาย <laughs> ปั๊มยาเร็วครับปั๊มยาเร็ว ไหนมีเหยื่อให้ล่าหรือเปล่า โอ๊ยติดแล้ววะ
ไอ้เหี้ยยิงหัวสองไม่ให้ตายสัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โจซ่าสัตว์
บอสบ่นบอสบ่น
เนี่ยดู
เฮ้
จัดตายเลย
ตายตายแล้วไอ้เหี้ย
แตกกันดิเยอะ
เวลาไอ้สัตว์เตอร์เหี้ยเว้ย
ยิงหัวตัวยังเหลือครึ่งเลย
หาเข้าพี่ดน
หึ ไม่อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอื้อ
เฮ้ยครับ
<laughs>
อุ้ย แตกตัวสองแตกคา มาดิ มาดิ
เออ ไอ้เหี้ยเลือดเหลือสิบสองไอ้เหี้ย
ตาย
โห มึงโดนแก๊งมึงโดนเดอะแก๊ง
แล้วกูไม่ตายไงครับ เป็นไง โอ้ร่า เอาใหม่ มาตาท้ายกันเดี๋ยวเนาะตาท้ายกันเดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวยิงให้ดูสามหัวติดดู
ยิงได้หรือเปล่า
ดูสามหัวติด
พูดแล้วนะถ้าเราจำไว้นะคนดูจำไว้นะ
รอดูเลยไอ้เช่นเนี่ยหัวแรก เช่นเนี่ยหัวแรก แต่มันไม่ให้
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
นี่หัวแรกไปแล้ว
เอ๊ะใครโดดผ่านนะ
ครับ ครับ
แม็กหมด ผ่านแล้วแม็กหมด
หัวที่สองกำลังจะมา ไม่ตาย
เฮ้ย
ตายไม่ได้หัวแต่หัวที่สองมาแล้ว
โอ้
เอาไงหัวสุดท้ายของเรา
เดี๋ยวคนสุดท้าย
อ้าวไม่ไม่ไม่ยิงนะครับคนนี้เพราะว่า
หมดครับแม็กหมดครับ
ไม่มีทางสู้
โอ้โห
โอ้
หัวสามเรียบร้อย
พูดโคตรแรง
หัวสามล่า
ไม่มีทางสู้เราไม่เล่นนะครับ เดี๋ยวไอชิ้นนี้จะยิงเราเราก็จะปั๊มยา
<laughs>
ตั้งโล่นี่ไงหัวสี่
ไอ้สัตว์กูไม่เล่นกับมึงหรอกไอ้เหี้ยยิงหัวตัวไม่ตาย
โอ้ใครยิงพี่อาร์ตติดห่าง
<laughs> ยิงหัวตัวไม่ตายเดี๋ยวให้ชิ้นเนี้ย
<chuckles>
ตายย่าห้าหัวห้าหัวหรือหกวะ
ยิงหัวตัวไม่ตาย
นี่
หกแล้วพี่หกแล้ว
หกละ
อะไรหัวสองก็ไม่ตาย
<laughs> หัวสองก็ไม่ตายตัวนี่เจ็ดหัว
นี่
<laughs> ไม่ใช่หัวสองนะหัวสองผมตายนะ นั่นไงแปดหัวอ่า
นี่ไงสองหัว
ไป
เมื่อสองตัวมันจะตายไอ้เหี้ย
แล้วเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามกดไลค์เลยนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ตัวสี่ตัวสอง